น้องทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ชื่อว่านาวาตรีสุจริตพลแก้วนะครับชื่อเล่นชื่อว่าพี่มีเป็นนักเรียนนายเรือรุ่นที่หนึ่งร้อยสามเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่สี่สิบหกนะครับวันนี้ก็อยากจะมาพูดกับน้องๆในเรื่องของประเด็นที่บอกว่าเป็นทหารตำรวจเนี่ยมันดียังไงครับก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกับน้องๆก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ย อาชีพต่างๆที่เราสามารถเป็นได้เนี่ยมีข้อดีหมดครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเนี่ยจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนั้นหรือเปล่าทีนี้ถามว่าในส่วนของข้อดีของการเป็นทหารตำรวจเนี่ยมันคืออะไรบ้าง อันดับแรกน้องจบไปปุ๊บเนี่ยน้องมีเงินเดือนนะครับการมีเงินเดือนก็คือน้องอาจจะไม่ต้องไปดิ้นรนทำอาชีพอื่นๆน้องก็จะมีเงินเดือนในการใช้ชีวิตของน้องได้อันที่สองคือมีสิทธิรักษาพยาบาล สิทธิรักษาพยาบาลเนี่ยมันติดตัวน้องไปตลอดจนกว่าน้องเสียชีวิตเลยนะครับก็ได้ทั้งคุณพ่อคุณแม่ลูกของน้องนะครับแล้วก็ได้ทั้งตัวของตัวเองนะครับอันดับที่สามก็คือเรื่องของสวัสดิการต่างๆสมมุติว่าในหน่วยมีบ้านพักให้น้องก็จะได้สิทธิตรงนั้นไปด้วยถ้าอย่างอื่นๆในเมื่อน้องจบมาจากโรงเรียนเตรียมทหารหรือว่าน้องเป็นทหารตำรวจเนี่ยสิ่งที่น้องจะได้มาติดตัวแน่นอนพี่เชื่อนะครับก็คือน้องจะได้คำว่าเพื่อน รุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้อง พอเวลาน้องมีสิ่งต่างๆเหล่านี้น้องจะทำให้สังคมของน้องอ่ะมันกว้างขึ้น นอกจากนั้นเนี่ยถ้าถามว่าการเป็นทหารตำรวจเนี่ยลำบากไหมทุกอย่างพี่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเป็นอาชีพอะไรต้องผ่านความลำบากหมด ต้องมีการเรียนต้องมีการฝึกต้องมีการทดลองทดสอบ แต่สิ่งที่เราได้เปรียบก็คือเรามีสังคมมากกว่า เรามีฐานของการเป็นข้าราชการนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยการสอบข้าราชการมันก็ค่อนข้างที่จะยากแต่ถ้าสมมติว่าน้องไปสอบเข้าโรงเรียนทหารได้เนี่ย คือน้องจบมาน้องไม่ต้องหางานทำนะน้องเป็นข้าราชการแน่ๆเพราะฉะนั้นเป็นทหารตำรวจเนี่ยมันดีอย่างไรก็มีข้อดีประมาณนี้แหละครับแต่ว่าอย่างอื่นๆก็แล้วแต่บุคคลอีกนะครับว่าบางคนเนี่ยอาจจะดีกว่านี้ก็ได้บางคนเข้ามาเป็นทหารตำรวจเสร็จปุ๊บ พอไปทำธุรกิจปุ๊บมีหน้าที่การงานอยู่แล้วก็ไปทำธุรกิจประสบความสำเร็จอาจจะออกไปทำอาชีพอื่นเพิ่มเติมก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ยังไงซะพื้นฐานของการที่เราจะมีชีวิตที่ดีนะครับก็ต้องมีความพยายาม ถ้าเราพยายามมากพออุปสรรคผ่านไปได้เราก็จะประสบความสำเร็จทุกอาชีพครับ ครับสำหรับอีกประเด็นหนึ่งนะครับน้องๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งพี่ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคำว่าการเรียนหนังสือไม่เก่งเนี่ย มันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต เพราะว่าจริงๆแล้วพี่เนี่ยก็ไม่ใช่คนที่เรียนเก่งมาก่อนเลย แต่ความพยายามเนี่ยสิครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญ อันดับแรกน้องต้องไปดูก่อนว่าเป้าหมายของเราอะเป็นยังไงถ้าสมมุติว่าบอกว่าเราไม่เก่งแต่เราอยากเป็นน้องพยายามได้ไหมอะต้องอ่านหนังสือเพิ่มเติมได้ไหมอะต้องไปเรียนพิเศษเพิ่มเติมได้ไหม ถูกไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่บอกว่าพี่ครับผมเรียนไม่เก่งเลยผมก็เลยต้องลดความฝันตัวเองผมก็เลยต้องลดเป้าหมายตัวเอง บางครั้งมันเหมือนกับการที่เราทำร้ายตัวเองจริงๆแล้วพี่ก็เป็นห่วงเจอน้องๆหลายๆคนบางทีไปโทษบอกว่าการสอบเตรียมทหารพี่ผมไม่ไหวหรอกเพราะว่าเกรดเฉลี่ยผมได้เท่าเนี้ย แต่น้องลองไปดูสิในโรงเรียนเตรียมอ่ะ แต่ละคนที่สอบเข้าโรงเรียนเตรียมพี่เชื่อได้เลยว่า หลายคนที่เกรดเฉลี่ยไม่ถึงสองด้วยซ้ำ แต่พวกพี่ๆเขาทำยังไง เราลองไปดูดิแกะดูว่าพี่พี่คนที่เขาประสบความสำเร็จอ่ะเขาทำยังไงแล้วอย่างหนึ่งสิ่งที่ผู้ปกครองกลัวก็คือ ถ้าสมมุติว่าเรียนไปแล้วแล้วสอบไม่ติด จะทำยังไง พี่บอกเลยบอกว่าการเรียนอ่ะมันอยู่กับตัวเราใครขโมยไปไม่ได้น้องได้วิชาการน้องได้ร่างกายน้องได้สังคม น้องมีไหวพริบที่ดีน้องมีจิตวิทยาที่ดีน้องไปสอบอะไรน้องก็ติดแล้วถามว่าถ้าสมมติว่าน้องสอบไม่ติดตรงนี้ ปีนี้เป็นปีแรกปีที่สองน้องสอบได้ไหมน้องก็ยังสอบได้ แล้วถามว่ามีคนที่สอบติดปีที่สองปีที่สามเยอะไหมส่วนใหญ่ก็สอบติดปีที่สองปีที่สามทั้งนั้นนะครับสอบติดตั้งแต่ปีแรกอะส่วนน้อยเพราะฉะนั้นพี่ก็อยากจะฝากไว้นะสำหรับคนที่บอกว่าตัวเองไม่เก่งอย่าไปโทษตัวเองลองไปดูก่อนว่าไอ้คำว่าเก่งของที่โรงเรียนหรือว่าเก่งในห้องเรียน หรือว่าเก่งในที่ที่เขาตั้งมาให้เราสอบหรือว่าทดสอบเนี่ย มันใช่สิ่งที่สำคัญในการที่เราต้องไปสอบจริงหรือเปล่าต้องเอาไปใช้ในการเทสจริงหรือเปล่าหรือมันเพียงแค่การบ้านที่เราไม่ได้ทำแล้วเกรดเฉลี่ยเราน้อย หรือมันเป็นเพียงแค่งานที่เราไม่ได้ส่งหรือว่าเราย้ายโรงเรียนบ่อยแล้วเราเรียนไม่ได้ต่อเนื่องไม่ได้ตอบสนองทำให้เรา ทำข้อสอบได้ น้องต้องลองไปหาข้อมูลมาดีๆนะครับ พี่อยากจะฝากไว้สำหรับน้องที่เกรดเฉลี่ยไม่ดีแยกเป็นสองอย่างนะ สำหรับเกรดเฉลี่ยไม่ดีน้องไปดูก่อนว่าเกรดเฉลี่ยน้องไม่ดีเพราะอะไร นะครับแล้วก็แก้ปัญหาให้มันตรงจุดแต่สำหรับคนที่ เกรดเฉลี่ย ดีหรือว่าเกรดเฉลี่ย ไม่ดีแต่ว่าน้องเข้าใจ เนื้อหา พี่ว่าอันเนี้ยน้องอาจจะมีโอกาสที่จะสอบติดได้ด้วยซ้ำเพราะว่าเกรดเฉลี่ยไม่ใช่ตัวแปรโรงเรียนเตรียมไม่ได้ใช้เกรดเฉลี่ยในการเดินเข้ามันใช้การสอบในการเดินเข้าสำหรับประเด็นนี้ ครับ